หาอะไรอยู่กันหนอ ช่วงนี้คนเราอยู่ในช่วงที่แสวงหา บางคนก็หา วิชาความรู้ใส่ตัว หาประสบการณ์ใส่ตัว บางคนก็หา งาน หางานเพื่อจะได้ทำงานมีเงิน บางคนก็หาที่อยู่ บางคนก็หากินหาเที่ยวหาเล่น บางคนก็หาคนรัก แต่ไม่ว่าอย่างไรคนเราสิ่งหนึ่งที่ควรจะแสวงหามากที่สุด ก็คือสัจจะคือความจริงของชีวิต การแสวงหาสัจธรรมความจริงของชีวิตเนี่ย จะช่วยเราได้มากในเรื่องของจิตใจ ทำให้เรา คลายความกังวลในเรื่องจิตใจ เพราะใจที่มีความกังวลมาก มีห่วงมาก มีกรรมมาก มีกิเลสมากนั้น เป็นเพราะเราไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เรา ตั้งเอานั้น มันเป็นเรื่องของ ตัณหากิเลสตัณหา ซึ่งทุกคนยอมรับว่าทุกคนมีกิเลสตัณหา แต่จะมีสักกี่คนที่ว่าไม่ยอมรับกิเลสตัณหา การไม่ยอมรับกิเลสตัณหาเข้ามาในชีวิตประจำวัน ในการใช้ชีวิตเนี่ยจะเป็นสิ่งดีมาก เพราะการรับกิเลสตัณหาเข้ามาในชีวิตประจำวันมากๆเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเรา จะสับสนกับวิถีของชีวิตของตัวเอง เพราะทุกคนมีวิถีชีวิตที่ปกติอยู่แล้ว แต่เมื่อกิเลสตัณหาเข้ามาใน วงโคจรของชีวิต ทำให้ จิตใจนั้นไขว้เขว ทำให้ไม่ตั้งมั่น ใน การศึกษาหรือว่าในการงาน ใช้ชีวิตอย่างเพลิดเพลินกับความรักความใคร่ เรียนไปใคร่ไปทำงานไป ก็จะเครียดไปด้วย แต่ผลสุดท้ายทุกคนไม่มีใคร สมหวังเลยในเรื่องเหล่านี้ในเรื่องกิเลสตัณหา เพราะว่ากิเลสตัณหานั้นมันเหมือนเป็นของรองนะของรอง ยั่วยวนจิตใจรองใจเราให้ไขว้เขว รองใจเราให้เร่าร้อนรองใจเราให้ หวั่นไหว แต่ถ้าทุกๆคนรู้ว่ามันเป็นกิเลสตัณหาแล้ว ไม่หวั่นไหวไม่เร่าร้อนไม่กระวนกระวายในกิเลสตัณหาต่างๆ ก็จะช่วยได้มากนะช่วยให้มีสติ เพราะปกติคนเราเรียนทำงานใช้ชีวิตเนี่ยสติปัญญาก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว เรียนก็ไม่ได้เก่งอะไรทำงานก็ไม่ได้ มีความรู้ความสามารถอะไรนักหนา แต่ว่า เวลากิเลสตัณหาเข้าครอบงำ ก็ยิ่งหนักนะหมายความว่าสติปัญญาที่จะมาใช้ ประคับประคองความรู้ความสามารถ สติปัญญาในการทำงานในการศึกษานี่ ให้ดีขึ้นมันก็ไม่ดีขึ้นมันจะทำให้เบื่อหน่ายการเรียนเบื่อหน่ายการงานหรือว่า ทำงานไม่ได้ผล ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่ากิเลสตัณหาที่ตั้งไว้ในใจว่าจะต้องได้ผลตอบแทนอย่างนั้นอย่างนี้จะได้คนชมคนชอบจะได้คนเชื่อจะได้ มีคนรักคนใคร่จะได้เงินทองเข้าของการตั้งไว้ในใจอย่างนี้ทำให้ใจนั้น ไขว้เขวได้ง่ายยิ่งขึ้นนะเหมือนว่ามีเหยื่อล่อแล้วไปเจอเหยื่อ ก็จะทำให้กิเลสตัณหานั้น ครอบงำ หรือว่าบังคับข่มขู่ข่มขืนหรือว่า ใส่ความใส่ร้ายชีวิตร่างกายและจิตใจของบุคคลคนนั้นได้ง่ายขึ้น ซึ่งวิธีหลีกเลี่ยงก็คือไม่รับกิเลสตัณหาเข้ามาในชีวิตประจำวัน ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคือไม่ต้องนั่นเองไม่ต้องไปตั้งเอากับกิเลสตัณหาไม่ต้องไปไขว้เขวกับกิเลสตัณหาไม่ ต้องไปฝืนกิเลสตัณหา เพราะการที่เราไปฝืนเราพยายามเกินไปในกิเลสตัณหานี่มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกเหนื่อยเปล่าเสียเวลาเปล่าเสียเวลางานเสียเวลา พักผ่อนเปล่า เพราะคนคนหนึ่งเนี่ย ไปฝืนกิเลสตัณหามันเป็นธรรมชาติที่ว่า มีแล้วจะเอาอีก เอาอีกแล้วจะต้องได้อีกได้อีกแล้วต้องเป็นอีกคือมันไม่จบมันคอยหลอกล่อหลอกหลอน ทำให้เราไขว้เขวไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหมดลมหายใจ หรือว่าจนเรา หมด สติปัญญาที่จะประคับประคองตัวเองปล่อยตัวปล่อยใจไปตามกิเลสตัณหาผลสุดท้าย ผลที่ตามมาคือทำให้อยู่ไม่เป็นสุข นะอยู่อย่าง ทุกข์ร้อนนะมีคำพูดที่หยาบคายมีความคิดที่ คิดร้ายไม่เมตตาทำก็ทำร้ายนะเบียดเบียน ซึ่ง สิ่งที่คนเราคิดเนี่ยคือพ่อเคยชื่นชอบเคยยินดีและมาวันหนึ่งเกิดไม่ชื่นชอบไม่ยินดี ก็เลยเกิดความโกรธความเกลียดความแค้นขึ้นมา แต่คนเราแหละมันแก้วที่แตกแล้วนะแก้วที่แตกแล้วถ้าหาก มันยากที่ประสาน นะแก้วที่แตกแล้วยากที่ประสานถ้าหากเราโมแต่ สนุกกับกิเลสตัณหาแล้วจะทำให้จิตใจเป็นคนที่จิตใจไม่เข้มแข็งอารมณ์ไม่มั่นคงความรู้สึกไม่หนักแน่นสติปัญญาไม่แก่กล้า ก็เพราะว่า มันเจ็บปวดมันปวดร้าวอยู่ในใจเวลา ได้กลับมาใหม่แล้วเดี๋ยวจะเป็นอีกนะเขาเรียกว่าได้กินของแสลง ท่านจึงให้เรารักษาแก้วตาดวงใจของแต่ละดวงไว้ดีๆอย่าได้เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นอย่าได้ หาเรื่องตัวเองและผู้อื่นให้อยู่อย่างสงบสติอารมณ์ อย่าเอากิเลสตัณหาไปกวนใจกวนสมาธิใครหรือว่าอย่าให้ใครมากวนสมาธิเรา เพราะการที่เราจะอยู่อย่าง ปกติสุขในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ทุกๆเพศทุกวัยเหมือนกันหมด ถ้าขาดสมาธิแล้วรับประกันว่ากิเลสตัณหามันซ้ำซ้อนซ้ำซากถูกตอกย้ำด้วยกิเลสตัณหา ผลสุดท้ายเรื่องเก่าบ้างเรื่องใหม่บ้างเรื่องคนเดิมคนใหม่บ้างเรื่องสิ่งเดิมสิ่งใหม่บ้าง ก็จะทำให้สับสนและเครียดง่ายแล้วก็จะทำการงานการเรียนก็เหนื่อยง่ายเบื่อง่ายเหงาว้าเหววุ่นวายง่ายเป็นคนที่ไม่มีกระจิตกระใจนั่นเอง ฉะนั้นอย่าให้แก้วตาดวงใจของทุกคนมีรอยขีดข่วนหรือรอยร้าวนะ เพราะว่าแต่ละดวงนี่ มันไม่ใช่ กันกระสุนได้นะเหมือนรถกันกระสุนนะกระจกกันกระสุนนี่ เพราะใจแต่ละดวงนี่ถูกยิงด้วยราคะก็ไปเลย เดิมๆเรื่องเดิมๆคนเดิมๆหรือว่าคนใหม่สิ่งเดิม หรือว่าโทสะเดี๋ยวก็ ใจร้อนเลยได้ฟังได้รู้ได้เห็นใจร้อนหงุดหงิดรำคาญแค้นเคืองเลย หรือว่าโมหะกลัวตกใจวุ่นวายเลย อันนี้เพราะว่าใจไม่ได้กันกระสุนนะไม่ได้กันอารมณ์ ไม่ได้กันความรู้สึกกันความคิดกิเลสกรรมวิบากของใครคือกันไม่ได้ ใจไม่กันกระสุน นะมีแต่รถกันกระสุนกระจกกันกระสุนเกราะกันกระสุน แต่ใจคนนะไม่กันอะไรได้เลยทำไมไม่กันได้เลย เพราะว่าหนึ่งทุจริตบ่อย คิดเพ่งอยากได้พยาบาทเบียดเบียน พูดปดคำหยาบเพ้อเจ้อเลวไหลคิดเสพแต่กามดื่มเสพแต่ของมึนเมาเป็นระยะระยะ นะหรือว่าหมกมุ่นกับอบายมุข ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ไม่สามารถกันกระสุนได้เพราะความว่าทุจริต นะหรือว่านิวรณ์กามฉันทะพยาบาทง่วงเหงาหานอนฟุ้งซ่านลังเลสงสัยทำให้จิตใจอ่อนแอ ไม่สามารถกันกระสุนกันอารมณ์ต่างๆเข้าที่เข้ามาครอบงำหรือว่ามาคอยกระตุ้นหลอกล่อหรือหลอกลวงได้ หรือว่ากิเลสบ้างความรักความโลภความโกรธความหลง กรรมความคิดคำพูดกระทำ วิบากความสุขความทุกข์ของเราไม่สงบใจก็เลยรอคอยความสุขอยากหนีความทุกข์แทนที่จะสงบนิ่งปล่อยวางให้มันผ่านไปมันดับไปก็ไม่ยอมฝืนตลอด อันนี้เขาเรียกว่าใจไม่กันกระสุน ฉะนั้นให้ทุกคนเปลี่ยนใจให้เป็นใจที่กันกระสุน จะได้ปลอดภัย มีจิตใจที่ไม่เร่าร้อน จิตใจที่สงบ มีจิตใจที่เยือกเย็น จิตใจที่ไม่วุ่นวาย จิตใจที่นิ่งไม่หวั่นไหว ให้ทุกคนเป็นใจกันกระสุนเนาะ ถ้ากันได้ก็เขาเรียกว่าสบายใจ เหมือนฝนตกแดดออกเราก็ยังสบายนะไม่ถูกฝนไม่ถูกแดดเพราะเราอยู่ในร่มใจที่กันกระสุนก็เป็นอย่างนั้นแหละนะกันอารมณ์ที่น่าปรารถนาไม่น่าปรารถนายินดียินร้ายต่างๆ ถ้าเราไม่รักษาตัวเองรับประกันได้ว่าใจถ้าแผลไม่ต้องใหญ่หรอกถ้าปลายเข็มเนี่ย นะ เป็นร้อยชั้นแล้วนะจุดรอบดวงใจแล้วที่ผ่านมาในชีวิตของแต่ละคน บางคนก็แตกไปแล้ว บางคนก็ร้าว บางคนก็แตก บางคนก็สลายไปแล้ว บางคนก็เหลือแต่เงาของดวงใจแล้ว คือเหลือแต่เงามืดแล้ว บางคนก็ เงาสว่าง เขาเรียกว่าบางคนไม่มีเงามืดก็สว่างไปเลย ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ว่าใครจะกันกระสุน แต่ส่วนมากคนเราไม่ค่อยระวังใจ ผลสุดท้ายก็เหลือแต่เงามืด ก็เหลือว่าเหลือแต่ที่ก๊อปปี้ไว้ ใจแท้ๆหายไปแล้ว หรือว่าบางคนนี่ตัดใจเลยก็คือสว่างไปเลย ตัดใจไม่หมกมุ่นกับกิเลสตัณหา ไม่เอากิเลสตัณหาเป็นเพื่อน ไม่เอากิเลสตัณหาเป็น ผู้นำทาง หรือว่าไม่เอากิเลสตัณหามาใช้ในชีวิตประจำวัน เหลือแต่สติปัญญา อันนี้ก็จะสว่างตลอด สว่าง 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 ก็ให้ทุกคนสว่างสว่างเนาะ อย่าได้มืด อย่าได้แตก อย่าได้ร้าวในใจ ให้สว่าง เมื่อสว่างแล้วมันสงบเนาะ มันสงบ มันเย็น มันสบาย มันผ่อนคลาย ทุกเรื่องราวในแต่ละวันผ่านไปได้ด้วยได้ดี ไม่ติดขัดข้องคา ให้ทุกคนใจสว่าง กลางดวงใจกันทุกๆคนนะ ทั้งดวงเลย สุขขังเสติโดยทั่วถึงกัน